เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในช่วงบ่ายๆนะครับผมเดี๋ยวฮอนเสียพอกับคลิปหนึ่งนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวฮอนสิมาเบิ่งเลขหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยบนนะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้นะครับผมเดี๋ยวฮอนนำเสนอเพื่อนๆนะครับเนาะเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮาเสียเบิ่ง คำเตือนก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งคำเตือนสักก่อนนะครับเพื่อนๆเฮามักจะลืมนะครับเนาะคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีช่องนาบุญChannel นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้ก็คือหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยบนนะครับเพื่อนๆเนาะหลักร้อยบนนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาจับเด่นนะครับผมตัวเด่นนะครับจับตัวเด่นในหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะหลักร้อยจับตัวเด่นนะครับผมในเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆในหลักร้อยตัวนี้นะครับเพื่อนๆเฮานะครับผมสิมาจับเลขทั้งหมดอยู่นี่นะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขอยู่ทั้งหมดสามสูตรนะครับ เลขอยู่นี่เลขสามสูตรนะครับนี่นะครับเฮามาร์กตำแหน่งในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สามนะครับสามสูตรชนนะครับเอาสามสูตรชนเป็นหลักร้อยนะครับเนาะชนกี่ตัวก็จับเอาเป็นหลักร้อยเลยนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้เนาะนะครับผมในการประมวลผลของเฮานั้นนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้นะครับเนาะการประมวลผลของเฮานะครับเพื่อนๆเฮาสิใส่เลขนะครับ นะครับเพื่อนๆในสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับเนาะใช้เลขเพียงตัวเดียวนะครับใช้เลขตัวเดียวนะครับคือหลักร้อยนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งใช้หลักร้อยนะครับผมเอาหลักร้อยตัวนี้นะครับยกไปเลยนะครับหลักร้อยนะครับผมบวกเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองจะได้เลขหกตัวนะครับจะได้เลขหกตัวได้เท่าไหร่ได้ เอาหลักร้อยยกมาเลยบวกเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับผมแล้วก็นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองคือหลักสิบครั้งที่สามนะครับหลักสิบครั้งที่สามนี่ครับยกไปเลยนะครับเนาะเลขห้าตัวนี้ครับหลักสิบครั้งที่สามคือตัวนี้นะครับผมแล้วก็ยกไปเลยนะครับห้านะครับบวกเก้า บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสอง นะครับผมใส่เลขตัวเดียวกันนะครับแล้วก็สูตรที่สาม คือหลัก สิบครั้งที่สี่นะครับหลักหน่วยไหมหลักหน่วยครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่เนี่ยนะครับผมก็ยกมาเลยนะครับเนาะบวกเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง เลขสามสูตรนี่นะครับเอามาเทียบชนนะครับตัวชนตัวใดเอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นในหลักร้อยเดี๋ยวเราสิมาไปกันเลยนะครับมาลองเบิ่งเนาะนะครับมันที่เป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับผมสำหรับนะครับผมเฮากสิใส่สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งคือหลักร้อยนะครับหลักร้อยกับเลขหนึ่งนะครับใช้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี่ไปเลยครับเลขหนึ่ง วางเลขหนึ่งเลยนะครับเนาะ หนึ่งบวกเก้านะครับหนึ่งบวกเก้าเลยนะครับ หนึ่งบวกเก้ามันที่เป็นศูนย์ นะครับศูนย์บวกสามมันก็จะได้สาม นะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ได้หกตัวนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองใช้เลขห้านะครับเลขห้าหลักสิบครั้งที่สามนะครับเลขห้า เลขห้านะครับห้า นะครับห้าตัวนี้นะครับห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง นี่คือสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สามนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่มาเลยนะครับได้ห้านะครับ ถ้าได้ห้านะบวกค่าคงที่มันจะได้ตัวเดียวกันนะครับได้ห้าแล้วก็สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เลขที่ชนกันนะครับ เลขจะชนกันไปที่ตัวที่หนึ่งชนหนึ่งนะครับชนหนึ่ง ชนหนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับศูนย์ไม่ไม่มีนะครับศูนย์มีสูตรเดียวสามนะครับสามมีสูตรเดียวนะครับสี่นะครับ สี่ สี่สี่นะครับ ห้านะครับ ห้ามีกี่ตัวห้ามีหนึ่งสองสามห้ามีหนึ่ง สองสามเจ็ดมีหนึ่ง สองสามเพราะฉะนั้นจะได้เลขสี่ตัวหนึ่งสี่ห้าเจ็ด หนึ่ง นะครับ สี่ ห้าเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาเลขออกไปที่ตัวนี้นะครับเนาะห้าหนึ่งเก้า นะครับห้าหนึ่งเก้าเลขห้าตัวนี้ไปที่ หลักสิบนะครับเออหลักร้อยเลขห้าไปที่หลักร้อย นะครับเนาะนี่นะครับผมมาแบบนี้เลยนะครับงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะเฮากับประมวลผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมหลักร้อย คือเลขห้านะครับห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้สี่นะครับบวกเก้าเป็นสามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์นะครับพอใส่เลขค่าคงที่ตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะ ตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับเนาะ แล้วก็เลขสี่ตัวนี้วางตัวนี้นะครับเลขหลักหน่วยสี่ก็วางตัวนี้นะครับเลขชนกันไปที่นะครับสามตัวสี่เจ็ดแปดนะครับ สี่เจ็ดแปดเลขออกงวดต่อมาเลขออกไปที่สี่ สี่ สี่ สี่หนึ่งหนึ่งนะครับเลขสี่ตัวนี้นะครับ ไปที่หลักร้อยนะครับ ไปที่หลักร้อยนะครับผมนี่งวดที่สองนะครับเนาะ ต่อไปนะครับนะครับผมประมวลผลออกมาแล้วนะครับผมงวดต่อมาเนาะนะครับผม เลขชนกันไปสี่ตัวนะครับสี่สามหกศูนย์นะครับสี่สามหกศูนย์นะครับแล้ววานนี้งวดต่อมาเลขออกสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดเลขสี่ตัวนี้ไปที่ หลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ สี่ สี่ สี่นะครับชนสี่ตัวนะครับสามหกศูนย์ นี่ครับทั้งหมดนี่เนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ เข้ากับประมวลผลออกมานะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะในงวดนี้นะครับผมการประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะการที่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งนะครับสี่หลักร้อยวางเลยนะครับ หลักสิบครั้งที่สามคือสูตรที่สองนะครับหลักสิบครั้งที่สามคือเลขสองเลขสองวางนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขเจ็ดวางนะครับเนาะแล้วก็บวกเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองแต่ที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้จับเทียบชนกันแล้วนะครับเลขสามศูนย์นี่ชนเลขหกตัวเดียว ชนเลขหกตัวเดียวนะครับ นะครับ แล้วเลขออกหกห้าสองนะครับเลขหกตัวนี้ไปที่หลักร้อยนะครับ นะครับผมชนหกตัวเดียวในวันนี้นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาเราประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนเนาะหลักร้อยนะครับผมหลักสูตรที่หนึ่งหลักร้อย หลักร้อยบนวางนะครับเนาะนะครับผมบวกเก้าเป็นห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสามแล้วการสูตรที่สองก็คือหลักนี้นะครับหลักสิบครั้งที่สามเลขสี่ สี่วางเลยนะครับสี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกนะครับบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์นะครับบวกเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับนะครับอันนี้ก็สี่ค่ะนะสี่นะครับบวกเก้าเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์ก็ได้แบบนี้แต่ว่างวดนี้ได้หลายตัวนะครับไปที่หกแปดศูนย์สามนะครับชนสี่ตัวนะครับเนาะแล้วก็เลขออกไปที่แปดเจ็ดสามเลขแปดนะครับ ตัวนี้ไปที่หลักร้อยนะครับ ไปที่หลักร้อยงวดนี้ชนสี่ตัวเลยนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ชนตัวเดียวนะครับชนตัวเดียวก็มานะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่เดี๋ยวเราสีมาประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะนี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ เข้ากระเสียมาเลยนะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งก็คือหลักร้อยหลักร้อยก็คือตัวนี้นะครับเนาะหลักร้อย นะครับผมบวกค่าคงที่ก็คือ x เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับเนาะนี่คือค่าคงที่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับเก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับผม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับเนาะใส่ตัวเดียว ค่าคงที่ตัวเดียวทั้งหมดเลยทั้งสามส่วนเลยง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเอาอะไรมันบุญใบนะครับเนาะนะครับแปดนะครับหลักร้อยก็คือแปดเอาแปดมาเลยนะครับแปด เอาแปดมาเลยแปดนะครับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด นะครับเนาะเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ นะครับเนาะนี่ครับได้หกตัวนะครับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับสำหรับสูตรที่สองนะครับหลักสิบครั้งที่สามนะครับเนาะหลักสิบครั้งที่สามก็คือเลขห้านะครับเลขห้า ห้านะครับห้าบวกเก้าก็จะเป็นสี่ สี่บวกสามก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง นะครับเนาะนี่คือสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามก็คือหลักหน่วยครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่คือตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับเนาะเลขสี่นะครับสี่มาเลยสี่ สี่บวกเก้ามันก็จะเป็นสาม นะครับสามบวกสามมันเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด บวกสองเป็นศูนย์ นะครับเพื่อนๆ บานที่นี่ตัวมันคือกันนะครับเนาะเลขแปดมีไหมเลขแปด แปด แปด แปดนะครับ ตัวที่สองเจ็ดมีไหมนะครับ เจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับ ตัวที่สามคือศูนย์มีไหมศูนย์ศูนย์มีสองสูตร ไม่เอานะครับ หนึ่งมีสองสูตรไม่เอาสอง มีตัวเดียวสี่นะครับนะ สี่ สี่สี่ นะครับ ที่ได้เลขสามตัวนะครับแปดเจ็ดสี่เนาะ แปด เจ็ด สี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ได้เลขไปที่สามตัวนี่นะครับหลักร้อยนะครับแปดเจ็ดสี่ นะครับเพื่อนๆแปดเจ็ดสี่พะนะ นะครับผมในสูตรนี้นะครับเนาะในสูตรนี้ นะครับเพื่อนๆเลขสามสูตรชนนะครับเนาะนะครับผมเดินมาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดครับห้างวดหกงวดนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะมันก็มาแบบนี้นะครับ ค่าคงที่ตัวเดียวกันนะครับผมใช้เลขสามตำแหน่ง นะครับเอาหลักร้อยมาเดินแต้มนะครับ เอาหลักสิบครั้งที่สามมาเดินแต้ม เอาหลักหน่วยครั้งที่สี่มาเดินแต้มนะครับเอาเดินแต้มตัวเดียวกันนะครับเนาะเดินแต้มตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ชนไปหนึ่งสี่ห้าเจ็ดเลขหามาหลักร้อยนะครับงวดนี้ได้สี่เจ็ดแปดเลขสี่เป็นหลักร้อยนะครับ งวดนี้ได้สี่สามหกศูนย์ สี่เป็นหลักร้อยนะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมาเนี่ยครับได้หกตัวเดียวนะครับชนหกตัวเดียวทั้งหมดนี้ นะครับผมชนหกตัวเดียวมีสามสูตรหกหกหกนะครับเนาะนอกจากนั้นมีสองนะครับเนาะ แล้วก็เลขหกตัวนี้ไปที่หลักร้อยออกหกห้าสองนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานี่ชนเยอะเลยสี่ตัวนะครับเนาะชนสี่ตัว หกแปดศูนย์สามนะครับหกแปดศูนย์สามเลขแปดไปหลักร้อยออกแปดเจ็ดสาม งวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ชนกันไปที่ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ เจ็ด แปดเจ็ดสี่นะครับได้สามตัวแปดเจ็ดสี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยในงวดนี้นะครับแปดเจ็ดสี่ นะครับผมเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเนาะในคลิปต่อไป เอาจังสีมาสรุปนะครับ <coughs> สรุปนะครับสรุปให้เพื่อนๆเลยนะครับแต่อันนี้เอาหลักร้อยไปก่อนนะครับหลักร้อยส่วนนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะนะครับเอาหลักร้อยไปก่อนนะครับเนาะแล้วจังคอยนะครับเพื่อนๆจังคอยมามา สรุปนะครับจังคอยมาสรุปเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับผมในตัวนี้เอาหลักร้อยเราก็สรุปให้เพื่อนเลยนะครับเนาะในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับเลขหลักร้อยของเรานะครับในงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้ครับแปดเจ็ดสี่นะครับไม่ใช่แปดมาดูแท้นะครับงวดมาหันกับแปดมาเลย นะครับแปดมานะครับตัวที่ยังบ่ทันมากก็คือเจ็ดนะครับคือเจ็ด นะครับสี่มาบ่อยแล้วสี่นะครับสี่มาบ่อยมาหลายงวดแล้วสี่ นะครับสี่มาสองงวดนะครับผม เจ็ด นะครับเจ็ด ก็ยังไม่มานะครับเจ็ดยังไม่มาสี่ยังไม่มานะหลักร้อยเนาะนะครับหลักร้อยมาแต่แปดนะครับเนาะ มันก็ห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองแปดเจ็ดสามนะครับเหลือสี่กับเจ็ดนะครับเหลือสี่กับเจ็ดสองตัวนี้นะครับยังไม่มานะครับแต่แต่ว่าเลขสี่ก็มาดูแล้วนะครับก้อนหน้านี้ก็เลขสี่มานะครับเนาะก่อนหน้านี้ ตัวที่ว่านมากคือเลขเจ็ดนะครับเนาะคือเลขเจ็ดยังไม่มานะครับเพื่อนเอานะครับผมเลขเจ็ดเลขแปดเลขสี่ แปดเจ็ดสี่นะครับสามตัวนี้เนาะนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ไอ้กระโจยเพียงสำนีเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาสรุปให้เพื่อนๆเลยนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับทุกคนอยู่ดีมีแห้งแก้มแหลงตองคือเกาบัสสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมอันนี้เป็นหลักร้อยเลยนะครับผมหลักร้อย นะครับหลักร้อยชนสามสูตรร้อยบนชนสามสูตรนะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับผมในค่าของที่ตัวนี้นะครับเดินดีเด้เดินดีนะครับเนาะนะครับผมมันก็ชนมานะครับเพราะก็หวังสิมันชนหน่อยโตแต่ว่างวดนี้ก็ชนโอเคอยู่นะครับพอถึงกับสี่ตัวนะครับแต่แบบนี้ก็หลายตัวโพดนะครับหลายเกินไปนะครับแต่ว่าคันคันตัวเดียวนี่ก็โอเคอยู่นะครับผมตัวเดียวคือตัวนี้นะครับในงวดนี้ได้ตัวเดียวเนี่ยโอเคอยู่นะครับได้ตัวเดียวแต่ว่า งวดนี้ก็ได้สี่นะครับงวดงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะแต่ว่างวดต่อไปนี่นะครับเราไม่ได้สามตัวก็โอเคนะกลางๆนะครับไม่มากไม่น้อยสามตัวนะครับ นะครับได้สามตัวไม่มากไม่น้อยนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาจับเบิ้งนะมันที่เขาแต้มร่วมฮอบอนะครับเนาะนะครับจับสรุปฟันธงเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะอยู่ดีมีแห้งแก้มแหลงองตองประสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับสมสำหรับเลขลับวงในนะครับเลขลับวงในนะครับเพื่อนๆเนาะยังไม่มาเด้อนะครับเลขลับวงในวงในเลขลับวงในยังไม่มานะครับผมต้องรอไปสักก้อนจักหน่อยนึงนะครับผมมาตอนไหนเฮาก็จะลองให้เพื่อนๆเลยนะครับเนาะเลขลับวงในเราก็เฮาก็รอคือกันนะครับเนาะ เราก็รอเหมือนกันนะครับไอ้ก็รอคือกันนะครับเนาะว่าจะเป็นตัวใดนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนเนาะก็ช่วยเพียงสำนีนะครับเพื่อนล้านเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนอยู่ในแห้งแก้มแดงองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ